สวัสดีครับสวัสดีครับต้องสายไปเลยครับวันนี้ สีเขาพ่อยังเหลือครับ จะเป็นร้านสุดท้ายแล้วครับเพราะว่ายิ่งง่ายครับเมื่อนี่สามคันรถครับเต็มๆเลย บรรยากาศบ้านๆของแท้ สามคันรถครับเต็มๆเลย ไปชมบรรยากาศกันเงาๆครับ คนก็ซอยๆกันไปครับบ้านใกล้เรือนเคียงซอยๆกันไป ให้หลายคนครับ เปียกเอาไว้กล้วยในคอกกินเลย โอ้ งานเต็มอีกแล้วนี่ ของงาม ของงามดีครับไม่มียาเพราะเขียนเลย ยังไม่ยักสอบป่ะนี่ไม่ให้ลม ยังไม่ยักสอบ บ่ พี่กายเลยเฮ้ยเฮ้ยหลายเนาะ เพราะว่าหลายก็ปีกายไหมปีเนี่ย แม่นอยู่อ่ะ จำไม่ได้เนาะ บรรยากาศครับ น่าจะเป็นร้านสุดท้ายแล้ว ยังเหลืออีกหลาย แตนนี่ก็ได้หลายหลายสอบแล้ว ฟัง เหลืออีกสองคันครับ คัน บรรยากาศ เขาก็ได้หลายเติบแล้วครับ สามสิบแล้ว รถเดียวได้สามสิบกว่าสอบแล้ว ได้สามสิบสอบแล้ววะ ฮะ เออ โอเคครับเดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ ครับใกล้แล้วเรื่องรถจุดไทย ยังได้เขาครับ สุดยอดบอกเลย หลายสุดของปีแล้วนี่ ปีกายก็ มาไทยอยู่นี่แหละครับกาย เดี๋ยวรอเบิ่งเมนูครับเงี้ยวๆกันไปขึ้นเล่าพร้อมบรรยากาศกันขึ้นเล่าเนาะซอยๆกันไปครับ อีสานบ้านเฮาก็คือซอยๆกันไปครับ บ้านใกล้เลี้ยนเที่ยงเนาะ ซอยผู้นั้นซอยผู้นี้ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศเฮา หาเบิ้งใช้อะไรอีกแล้วครับนอกจากอีสานเท่านั้นครับ เขาวนมันครับปีกายนี่ก็ได้หน่อยก็นี่ครับปีนี้โคตรเยอะบอกเลย เขามียาพ่อเส้นครับ สุดยอด เขามีแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มยาวมีพ่อเส้น ดีเลย หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก นี่มันจะเจ็ดสิบ เดี๋ยวต้องลดอีกสิบสิบสอบได้หรอกแปดสิบสอบ น่าจะถึงครับมันกองเฟี้ยงไว้เดี๋ยวงัว สูงถ่วมฟ้าเลยครับ โอเคครับเบิ่งบรรยากาศเนาะ เบิ่งบรรยากาศตอนเขาเล่าครับ คนมวนกัน นี่ครับเขาขึ้นเล่าเนาะ เขาเก้าสิบสอบครับ นี่เขาเก้าสิบสอบครับ ลอดตารางเฮียนมาเลยครับ ชิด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 
แล้วไปขายก่อนตำรวจเนาะ ตอนยังไหนข้าวเดียวอยู่ เพราะว่าตอนแรกไปขาย เพราะ
นี่ครับเล่า
รอบแรกนะไปขายเก้าบาทโอ้สิบบาทยี่สิบสามรอบที่สองไปขายไปเนี่ยน่ะสิบบาทสิบสาม
โอ้ยเขายังเหลือครับโอ้ไม่เขาเหลือครับ เขา ใจเย็นใจเย็นใส่สโลเนี่ยมันแห้งโพด
โอ้หลอดไฟฟรี
ใส่สโลเนี่ย ใส่สโลผมวะ
ไฟใส่ มาแบบนั้นแบบถุงแยง
มันแห้งหมดเลยนะ ใส่สโลเนี่ยมันต้องสะมันเร็วโพด
ค่อยๆค่อยๆไม่ติดตัวกูแล้วค่อย
เอาออกกันน่ะ
เปล่าเด้อเปล่าเด้อเอาความประแดกออกก่อน
สโลสโลสโล
ค่อยๆค่อยๆติดตัว
ไปว่าของผมได้อยู่
เอาตัวเอาตัวเอาไปได้แล้ว
มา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  ยองยองมา เพราะว่าหลอดไต่เงี้ยนครับมาอย่างหน่อย
เราไปช่วงหลังว่าเราว่าของ ว่าเรื่องหัวเรา
จะว่าเด้แห้งกว่าเก่าอีก
ว่าไม่พ่อเขาเปลี่ยนเขา
ครับเราอยู่ในหลังบ้านครับติดกับ หลังบ้านผมเลยนี่หลังบ้านผมอยู่นี่ ไฟแมบๆครับ แต่ไล่ครับมันมีโอ่งมีเองครับ
เลยมันเลย ลองลองเนี่ย บังเถิงไงเนาะ บังเถิงไงเนาะไม่กว้าง เอานี่ละเอานี่ละ
นี่ละ
อีน้อยอีน้อยยังล่ะ
มาได้อยู่บ่
เสียไปได้แล้วหวาน
เอ้ยก็เสียผัวเจะของเนี่ยแล้วเมียผัวผัวอะไร
นี่ครับ
ยังดอกยังดอกได้แห้งก็
เดี๋ยวไก่เติมครับ
ไปเตรียมพร้อม
ทั้งรถทั้งรถเท่าไหร่เนี่ย
ไฟฟ้าไฟฟ้าเอามาเอานี่นี่
ต่อกันอ๋อบรรยากาศขึ้นเล่าครับ
เออ
สองสามนาทีกัน
ใจเย็นเด้อคอยบ่ต้องบ่ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้า
โยนไปเลยไอ้เขียว
ไม่ต้องเบา ผมแบกไปไม่ต้องเบา
โยนถิ่มเลย
เย็น เอาเรา
เอาเอาไปรถเทรถ นี่ถุงเลย
เดี๋ยวตาเลย
เพราะว่าใส่บายโยนถิ่มเลยไอ้เขียว
โอ้ยมันนั่นมันก็ให้ผู้ฮับอยู่ข้างในมันไปฮอด
เออ อย่าอย่า
ไหวลูกหมูให้ลูกหมูไหม
เย็นเย็นเอาเย็นเย็นเด้อเย็นเย็น
เพราะว่าแบกโยนถิ่มรถง่ายกว่า
ลูกหมูไปใส่ลูกหมูไปใส่
เย็นเย็นมาเชิญเชิญเชิญบางทีนี่เอา
เชิญเชิญบ่
ทั้งเทิงกันต้องการหมูเกินเราเด้อ
เหนื่อยเล่าว่ะ
อืมทั้งเทิงกันข้างในว่าว่าหมูเจ้าต้องการหมูเก่าอีก
เออ
หมูก่อนไหม
มันต้องการก็เอิ้นเอามันการกับมันต้องการ
สี่สิบก็กระสอบครับแป๊บเดียว
เดี๋ยวจะบอกดอก
อยู่ข้างในว่ะเขาอยู่ข้างในเนี่ยกัน
ไม่ใช่ไอ้การที่เจ้าของเราซาเขาสิเฮีย
ข้างในกับไป
อืมเดี๋ยวจะบอกดอกเดี๋ยวจะบอกดอก
ลงมาน้ำตรงเขาล่ะลงออกมาน้
เดี๋ยวก็ขอไปหลายแต่บัดที่นี่
โอ้ยหลายคนเกิด
ในสามคน
เออสามคนหลังแรกนั่น
นอกสองคน
ว่าทางนอกต้องการอีกคนเนี่ย
เออเดี๋ยวคอยจีแบกกี่เดี๋ยวเอาจะสองนาทีกัน
เออมันถ่ายคลิปอยู่ใจเย็น
ไปครับก่อน
เออ
ชะโอ้
เมาเหล้าก่อน
ไอ้นี่ว่ะ
เออไม่ขันจะมุเจ้าเทียนแล้ว
ไหว ลูกหมูให้ลูกหมูยังไม่ได้หัน
โอ้โหเนี่ย
โอ้
เนี่ยหาลูกหาเต้าแล้ว
ย
โว
ล่ะ
ยันจะไม่ได้เห็นหน้าเมียได้อยู่นี่
้ยตายห่าครับผมไม่กลัว
มันต้องมีผู้อยู่หน้าเรานะนี่เถอะมาตั้ง
โยนรถ
เดี๋ยวเทียเดี๋ยวเทีย
นี่ไหม
ว่าบ่เสียได้ข่อยก็เลยข่อยโยนเลยได้ข่อย
นะ
ไม่
นี่โยนไปไหน
โอ้ยโยนไปเลยแล้ว
โอ้ยไปยากอยู่ในสองคนนี่
แบกซิดเลยแล้ว
นะ
อ่าไปเลยมันจะไปบุหันจะไปบุหัน
ซิดเล่เขียว เออ
อ่าที่เจ้าไป
โอ้
นี่มันไปยากมันต้องอยู่หน้าเรานี่เธอ
ไปเลย
แมนมีอยู่แต่เราคนหนึ่ง
เอาเอาเบิ่งกันนะลองกันนะจักจักช็อตกันนะ
อ่าไป
แม่นบ่ประเทศนี้
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยมันสองคนแล้วนะ
บ่แม่นอยู่นี่ก็เลยซิดไปรถก็ว่า
ลูกหมูไปไหนเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวสองคนอยู่หน้าเรานั่น
ไกลแล้วไกลแล้วเนาะ
พอแต่มันเรียบร้อยใกล้แล้วเหลือหน่อยก็เก่าอีกหรอก
เออ
บ่เหลือเท่าเดิมหรอกเหลือน้อยกว่าเก่าอยู่
เดี๋ยวในแบกซอยครับเดี๋ยว
มันเหลือน้อยกว่าเก่าอยู่บ่เหลือเท่าเดิมหรอก
โอเคครับเดี๋ยวแบกซอยกันครับ พ่นหน่อยครับช่วงนี้ เขาอีกสองอย่างเหรอสี่สิบเลย สี่สิบเก้าสอบ เขาสองเล่าครับทั้งเบิดได้เก้าสิบสอบ เอาโอเคอยู่ดอก กินบ่เบิด
ไป ไปไปเล่าพุ่นสี่สิบเอ็ด
บ่
มาเล่านี่สี่สิบเก้า
อืม เอา
เดี๋ยวไปแล้ว
เอาเฟี้ยงอันนี้มาใส่
บาท
เฟี้ยงยาวๆนี่ โอเคครับ บรรยากาศเดี๋ยวบรรยากาศตอนกินข้าวครับเมนูหยังเนาะมาเบิ่งกันครับ โอ้ย่าง ใส่หมูครับเนื้อหมูครับ
มาเลยจะมาตัวเลย
ลาบ
จำเป็นลงไปนี่
รถไปเกี่ยวเขา
หกร้อย หกร้อย
ว่า
ไปหารถรถไปเกี่ยวเขา
มีทั้งอันมีทั้งรสชาติความบ่
แมนแมน
หน้าหน้าหวานเป็นรับผิดชอบของ
กันไก่บ่
หน้าเพิ่นแล้ว
เนี่ยเพิ่นบอกว่าสิเศร้ารับผิดชอบแล้ว
กันตีนไก่ครับ
สิเศร้ารับผิดชอบแล้วไม่เห็นเอารถปีหนาว
น้ำซุปตักเลยลูกน้ำซุป
ไปเลยสั่งมาอย่างเดียวเลย
เมนูตอนรับครับ แซ่บๆหลายๆคนบ่
สิ่งสี่ทุ่มสิ่งปีนี่พวกนี้
แม่นไปออกประจำเนาะ ครับบรรยากาศกินข้าวกินน้ำเอ้าพุ่มทางเลยวะ
ห้าทุ่มนี่ไปฮอด
ก่อนมานั่งตั้งที่ก่อนนะ
ภูมิบ่มาบ่ภูมิบ่
เอารถเมียไว้มาสิมาได้เหรอ
มันไปใส่บ่
ไม่รู้วะ
สัญญาณกิน
บ่มา
ให้อภัยสัญญาณกิน
เอานำนำน
เนาะ
ถ้ากินว่าหลานเมา
แซ่บแซ่บมากไป แม่ดวงไม่แซ่บป่ะ มา คน
คนคนกินเรา ไปกันสองคน พยายามเจ็บหัวเดียวคนนะญาติคนนึงเมาหลับ
ำเอาเฮียถุง
ก็บอกให้เจ้าแน่ว่ากินข้าวเย็น แต่ละตัวใส่จ่อย
เอาไอ้เขียวห้างเลยเหรอคือมิดจ้ะ
ไหน
เขียว
ที่เขียวคือไปทางไหนเนาะเมียหรอวะ ว่าแล้วสัญญาเมียรถย่ำไหนก็ได้
มันอาบน้ำไปไงกันเยอะมากอาบน้ำไปกันเมาครับ
โอ้ยกินเมาคักหลายบนเราจะฟ้องก็ได้
เมาแบบเมา
เบียร์เบิดปวดพ่อเฮา
มา
เฮ้ยว่าอย่าให้
มานะครับแล้วบรรยากาศ ย่างใส่หมู กันไก่ ลาบเป็ดครับ
แต่มือเศร้า
แซ่บ
แบ่งให้กับแบ่งเองเนาะเมาคน
เบาๆสันเกี่ยวไปนี่รอบที่
ๆครับเอารวด
เบาวัน พอรอบแรก
ไปนั่นนู่นได้หมดทั้งหมด
หันหน้าเขามากินเขาเนี่ยเขาเมาหัน
เฮ้ยได้เบิด
ก็กินแล้วกินยังไง
อืมพี่ครับแก้มหลายทั้งหน้า
จอดป้ายกันตัวนึง
โอ้ยบาดแจ้งกูล็อกไม่ไหว
ยังไง
โอ้ย
นี่แหละตายออกจากห้องน้
ล็อกได้เยี่ยมกันกับบ่มันจะเบิ้งกันไหม
ได้กี่ได้ยังไงมา ไม่ยังเลี้ยว
มา
ำยังไง
ล็อกได้ใครอยู่
ไปหายเนาะ
อิ่มหลงหวน
โอ้ยไม่เกิดหัว ไปกินแล้วเนาะยังไหว ไปไปกินที่
มันล็อกไม่เล่น
แม่นอยู่
ไว้เสียผู้แพงรถหน้าที่เขียวหลังที่เขียวมึง
แล้วไป
เข้ามาเข้ามากินน้ำกันหมดทุกคน กัน
ก็ว่าไปกิน
ยังแซ่บกินน้ำมู
ขับรถตีออกมาไว้ถ่าดอก
น้องคือบ่มาวะแต่ตอนคนจะเรียนน้ำปนนี่
ไม่ว่ายังไง
กินบ่มาบ่
ส่วน
ไอ้จี้ไปแก้วเขานี่
บ้านที่อยู่ตัวมีบ่ที่
นี่
ข้าวเกี่ยว
นี่
มีบ่
อืม
นี่เขาซื้อมาจากขวดไหนยังบ่ได้บ้านที่อยู่ตัว
ไหนล่ะ
ผู้สิลงเดี๋ยวเดี๋ยวไผสิลงแล้ว
บ่อย ตัว
ผู้ใดรู้
ใหญ่ตัวด้วยเนาะ อีหยังกับหยังนี่ครับอีหยัง เป็นจังได
เดี๋ยวเอาไว้
อีหยังคือกัน
ภาพเป็ด
สัดสัดใส่ใส่เลย
เฮ้ยบ่ได้อีกหรอกแค่ยันได้ข้างหลายมันสิเบิดล่ะ โอ้
ขาดเรื่องดิบดิ
เออ ว่าเล่นซื่อๆดิ
ไปเรื่อยเฮา ย่านมันหรอก
ไอ้หมูโรงงานเปิดเมื่อไหร่
ย่อมตั้งสูตรเฮาอยู่เด้
โรงงานเปิดเมื่อไหร่
อุ้ยผมเลย ห้าเดือนลงเขา
เขาแซ่
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ไม่ต้องต้องทุกรายการ
เลือกเอามือหนึ่งน่ะมือหนึ่ง
ว่าโอ้ย
ทุกที่ตัวตามมาสู่
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดค่อยเลือกระวังนี่
ถ้ากี่มือได้มือหีบดิ
ไม่ได้ไม่ได้มันยากดีเลย
คันว่าได้สามมือนี่หลังปีใหม่
เดี๋ยวมาสามารถ
หลังปีใหม่บอกเนี่ยได้ยินแต่หลังปีใหม่นี่นี่ มันได้ยินแต่หลังปีใหม่
ลำบงเพิ่นว่าเพิ่นว่าเที่ยวตามมาเพิ่นอยู่เพิ่นบ่ได้ไป
ก็มาพักผ่อน
เขาบอกว่าคันเปิด
เมียไปอยู่เมียกับมากระมงอยู่
คันเปิดสิบห้า
มันวงมันเพลงละเต้น
เดี๋ยวเขาเปิดเขาจะไม่ยอม
ยังได้ดำแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
หิวแล้วกูว่า
ก็มากินเอาคนเฮา
อิ่มแล้ว เอาไหมเอาไหม
งานแมน
มีหมูกับไข่ยังไงคนเฮาก็ได้ยังสิมีที่นู่นที่เดียวยากก็หนียากคนสินยากคนเดียวยากก็มายำหน้า
มึงไทยกูไทย
หน่อย
ฮะมึงไทยกูไทย
ไฟไปซื้อมีมาได้เปิดไฟไป
เออมาถ่ายใกล้อยากอายเลยนี่
เอารถ
นี่ครับจำเขาไงจำปีลงไป
เออตามมาเสื้อสีส้ม
ต้นได้ไหมล่ะเขาแล้ว
ครับบรรยากาศ
ต้องจำ
ร้านสุดท้ายของปีแล้วมื้อนี้ หาไฟไปได้อีกแล้วรถพีกันเลยร้านแบบนี้
ผมนะครับบ่ต้องอีหยังมากมากครับ
อืม
จำปีลงไปเลยครับ
แซ่บ
ง่ายพี่สาร
โอ้ในการสุดยอดครับ
พี่สารกินง่าย
ง่ายว่ายากบ่จวนกระแส
ขับอยู่นี่ว่า
พี่เกียวตาพี่เกียวตา
ว่าว่าว่าแล้วนี่
บรรยากาศจุดจวดจุดจวด
บ่ได้ บ่บ่วันจะนำบ่ได้
เกี่ยวกับ
ได้มีของบ่
เกี่ยวรอด ไม่มีหรอกนะบ่ได้เอาไปอาบให้หรอก
ไปไปลงอ่างเลยลุง
แล้วเดินเช้ามานอนน้ำงัวอยู่กองเฟียงเลยนี่
กันนอนง่วง ลูกมาต้อนรับ
ยังนี่กันไกลบ่
กันไกล
กันไกลครับยังไง
เป็นไง
บ่ต้องอีหยังมากมายครับ นี่ก็ติดเขาด้วยนี่
พี่จ้าพี่จ้า
พี่จ้า
ตรงนี้ยังมักไหมที่คิวเงือกเงือกเมียนเลยเด้
เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
ถามมาไม่
ขั้นตอนสุดท้ายครับ
นี่แหละเขาแล้ว
จุดจวดครับ
ท้ายกันนะเข้าขึ้นแล้ว
ร้านสุดท้ายของปีแล้ว
ตัดสินบ่ได้ยัง
คำสุดท้าย
เดี๋ยวเนาะ
พ่อแล้วเหรอพ่อแล้ว
เหลียว
มึงเดี๋ยวไป
เดี๋ยวหาเมียก่อนสิ ขับรถรถสิ
เดี๋ยว จะญาติหน้าเรา ไม่ญาติเราดิ
อย่าไปย่านของซ้ำมูนั่น
ไม่ญาติเรา ไม่ญาติเราล้านยันนี่
ตามช่วงคน
น้ำมันหลด
อิ่มหรอ
อิ่มแล้ว
กินนี่พี่อิ่ม
แกงเฮ็ด
เบิดเหรอของจุ่มนี่
เบิ้ลหรอ
กินของก็ทิมหรอผู้เดียวแม่
น้องบอล เราพูดไหม
ไม่เหลือเข้ากินข้าว
คือบางท่าน
ของมาใส่ก่อนดีกว่า
ฮะกินเบียร์เนาะ ไว้ มันต้องผ่านเรากวนกว่าที่กิน
บ่บ่บ่
อย่าแบงไปเด้อ
บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งครับบรรยากาศบ้านๆเนาะ
ความเขาว่ากินน้ำมูลไหม
ถ้าสมัยตะเกานะเขาแปดล้านจะจะได้รี่
มามามาดูสิกินหรอ
จะได้รี่ไปตะเกาเนาะ หลายหลาย
เรื่องตัว
สีเขา
เห็นด้วยตัวนี้
เอาแม่
ว่าให้มันกินเขาเสีย
กิน
จะบอกหลายความครับ โดนโดนมาเนี่ย
กดดันมุ้ยกินดิ
นี่นะครับ
กินกดดันเด้อมา
บรรยากาศเก็บบรรยากาศร้านไทยนะของปีนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับปีหน้าครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวพอจะเหลือปีหน้ากับปีว่าไทยก็ครับโอเคครับบรรยากาศเขาหลายๆเนาะมวนๆกันบรรยากาศบ้านๆเขาครับ ถ่ายกับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับเจอกันปีหน้าครับนี่บรรยากาศสีเขา ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ